You are your own worst enemy.
My skills are ready.
จ่ายแล้วจ่ายติแล้ว
Who's suffering from injustice?
เคลียร์ไม่ทัน
Cloud Charge! You're blaming me for
แครี่เราจะโดนโว้ย
Legendary.
เหมือนเราโดนไปก่อนละ
Smile.
เรียบร้อย ไม่ต้องพูด <laughs>
Copy that.
เติมเลยค่ะเติมเลย โอ้ยหลายทางจังวะ
Our crystal is under attack. Cloud Chaser. Destroy the turret.
ไปเร็วไปเร็วสักตัวหนึ่ง ซื้อจัง
I'm coming for you.
ได้เลยครับไม่มีปัญหา
Oops. Don't let it get to you.
ไปไหนไปไหนตัวดีไปไหน
Enemy has been slain.
สวยครับ อย่างนี้จีจีป่ะเนี่ย เกมนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยว
Fresh. All forces, move out!
ตอบลูกค้าครับตอบ partner
To prevail in this world, you need to
แล้วเราจะไปสู้ยังไงอะ ฟิกเกอร์จับพร้อมวีล่า
Assemble!
ให้มีคนไม่กลับ มีคนไม่กลับว่ะ
Every world is my world.
มีคนไม่กลับเว้ย เฮ้ยครับกดครับเดี๋ยวกดหมดถ้วยสักครู่
Everything has its order.
เล่นได้แล้วเนี่ยเพื่อน
Only death is erratic.
รีก่อนครับ
My reflections.
ฟางเล่นง่ายกว่า เยอะเลยฟางคือตัวไหน
Our high ground tower is under attack.
ครับ คุณเต้ยมีลูกกี่คนแล้วคะหนึ่งคนแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาเพิ่มละ ขอบคุณค่ะ
Your team has destroyed a turret. Protect your
Souls, hear me.
เชื่อมจิตไป ขบวนเฟิร์สบัตสวยครับ
Blood.
โบะครับเนี่ย1417ครับใครจะเล่นเข้ามาเลย ใครจะรู้อ่ะ มาเลยมาเลย
You can destroy me, but never defeat me.
เกมนี้มันมาไง โอ้โห
In the information era, they redefined the will of the sword.
skin 60ปองอ่ะ <laughs> มา
Primary directive,
ถึงก็ยิ้มเสน่ห์เลยวันนี้
man and sword.
เสียป้อมฟรี เตะเข้าพุ่ม
Enemy missing.
มีจับอารัมมีจับถอยก่อนจู้อารัมมีจับ
Everything. The Overlord and Tyrant have been enhanced.
อารัมจับไปแล้ว
Moving out. An ally has been slain.
เป็นตัวที่ผมแบบแนะนำเลยนะ ใครคิดไม่ออกจะแบนตัวไหนดี แรงเกิน แรงจริง เงินผมตามมันเนี่ย ไวโอเลต ไม่รู้ว่ามันให้เพื่อนได้ด้วยไง ไม่งั้นก็ให้ไปแล้ว นั่นแหละ นั่นแหละ
An ally has been slain.
เนี่ยผมว่าลีซินน่ะใช่แน่นอนเลยว่ะ
What? I'm not cold-hearted.
Enemy unstoppable. Hold them off. I'm gonna backdoor.
ถือว่าง่ายนะตัวเนี้ย สิ้นเดือนนี้เอา TS ไปเลย คุณค่าที่คุณคู่ควร สวยเดี๋ยว
Our high ground tower is under attack.
หรือจะไปเป็นบอส แรง25 ดาวครับ
Slain. Your turret has been destroyed. Your turret
One with my reflection.
Serve with a smile.
แค่นี้ผมก็จะ ไม่ทันวะ10,000แล้วเออ
You have slain an enemy.
อันเล่นก่อนอันเล่นก่อน
Our turn to pick heroes.
ไม่ดีเหรอ ดูดิ มันดูมันลุงลังมากเลยอะ อย่าลืมลงหัวใจเคสผมไปก็ได้บอกมาจากเพจนี้ครับ จะได้ส่วนลดด้วยนะ สวัสดีครับผม เล่นด้วยได้เลยครับ
Attack the enemy.
Your turret has been destroyed.
Ellie. An ally has been slain.
Our
High ground tower is under attack.
เดียว อ๋อชัยชนะ victory ใช่ไหม
It's our turn to ban heroes.
อ๋อน้ำตาจะไหล เศร้า
5 seconds left.
มาอย่าใจเสีย
Killing spree. Shut down.
ตัวเดียว <laughs> ดูหรือโง่ดีนะ
Your turret has been destroyed.